สำหรับคลิปนี้นะคะ มาดูเอกสารหน้า แปด หัวข้อคือ สมบัติของจำนวนเชิงซ้อนเกี่ยวกับการบวกนะคะอ่ะดูคร่าวๆนิดนึงก่อนที่จะไปทำแบบฝึกหัดหรือทำตัวอย่าง C เป็นเซตของจำนวนเชิงซ้อน ซึ่งมีการกระทำคือบวกนะคะ มีจำนวนเชิงซ้อน สาม จำนวน แซด หนึ่ง แซด สอง แซด สาม นะคะ เป็นสมาชิกใน C นะมีสมบัติข้อที่หนึ่งคือ C มีสมบัติปิดการบวก จำนวนเชิงซ้อนมีสมบัติปิดการบวก นั่นก็คือจำนวนเชิงซ้อนบวกจำนวนเชิงซ้อนนะคะ ผลบวกออกมาจะยังคงเป็นจำนวนเชิงซ้อนนะคะ เป็นสมาชิกในเซตของจำนวนเชิงซ้อน ข้อที่สอง สมบัติการสลับที่การบวก จำนวนเชิงซ้อนสองจำนวนสามารถเขียนสลับที่การบวกได้นั่นเอง ข้อสาม C มีสมบัติเปลี่ยนกลุ่มได้ของการบวก ก็คือจำนวนเชิงซ้อนสามารถเปลี่ยนกลุ่มได้เหมือนจำนวนทั่วๆไปนั่นเองนะคะ อันนี้จะเห็นว่าวงเล็บใหญ่ แซด หนึ่ง บวก แซด สอง แล้วค่อยมาบวกกับ แซด สาม ก็จะมีค่าเท่ากับ แซด หนึ่ง บวกกับในวงเล็บ แซด สอง บวก แซด สาม นั่นเอง ข้อที่สี่ มีเอกลักษณ์การบวก นั่นก็คือมีศูนย์นะคะ ศูนย์เป็นเอกลักษณ์การบวกของจำนวนเชิงซ้อน ศูนย์บวก แซด หนึ่ง มีค่าเท่ากับ แซด หนึ่ง บวก ศูนย์ และมีค่าเท่ากับ แซด หนึ่ง นั่นเอง ข้อห้า มี inverse การบวก ก็คือจำนวนที่มันตรงข้ามกันของจำนวนนั้น เช่นจำนวน แซด หนึ่ง inverse การบวกของมันก็คือลบ แซด หนึ่ง นะคะ เวลาที่เราเอา แซด หนึ่ง มาบวกกับ inverse การบวกของมัน ก็คือใส่ negative เข้าไปนะคะ ก็จะหาค่าออกมาได้เท่ากับอะไร ศูนย์ อันนี้เขียนเป็นสลับที่กันได้นะคะ ต่อไปข้อหก ถ้า แซด หนึ่ง เท่ากับ แซด สอง แล้ว Z แซด หนึ่ง บวก แซด สาม เท่ากับ แซด สอง บวก แซด สาม สมบัติการเท่ากันนะคะและข้อเจ็ด ถ้า แซด หนึ่ง บวก แซด สาม เท่ากับ แซด สอง บวก แซด สาม นั่นก็หมายความว่า แซด หนึ่ง เท่ากับ แซด สอง เมื่อดูสมบัติต่างๆเหล่านี้แล้วเราก็จะมาทำแบบฝึกหัดนะคะ มาทำตัวอย่างอ่ะเราจะมาทำตัวอย่างที่ แปด หา inverse การบวกของจำนวนเชิงซ้อนต่อไปนี้นั่นเอง ข้อหนึ่งโจทย์ z เท่ากับสามบวก สี่ ไอ นะคะ ข้อนี้เขาให้หา inverse เพราะฉะนั้นเราจะหาลบ z นะกำหนด z หา inverse ของมันก็คือหาลบ z นะหาลบ z จะได้เท่าไหร่คะ ก็ลบอะไร ลบสามบวก สี่ ไอ อย่างนี้นะคะ ลบ แล้วนี่ก็คือ z ถูกไหม เพราะฉะนั้นเวลาลบเนี่ย ลบแล้วใส่วงเล็บคลุม z นะคะ มันจึงจะได้ค่าของ inverse ออกมาได้ถูกต้อง อ่า เมื่อเขียนออกมาอย่างนี้แล้ว ก็เทคลบเข้ามา พอเทคลบเข้ามานะคะ วงเล็บหายไปทันที สิ่งที่ได้นะคะ ลบ z ที่เราได้ก็จะเท่ากับอะไรคะ ได้ลบสามลบ สี่ ไอ นั่นเอง ลบ z ของเราก็ได้ออกมาเป็นลบสามลบ สี่ ไอ เป็นคำตอบ เวลาเราจะเช็คว่า inverse ที่เราหานั้นถูกต้องหรือไม่นะคะ ง่ายมาก เราก็แค่เอาจำนวนนี้ย้อนกลับไปบวก ย้อนกลับไปบวกกับโจทย์เนาะ นี่คือโจทย์ใช่ไหมคะ ลบสามลบ สี่ ไอ เอาขึ้นไปบวกกับสามบวก สี่ ไอ ได้ศูนย์ใช่ไหม งั้นก็แปลว่าเราหา inverse ของ z inverse การบวกของ z นะคะ ได้ถูกต้องนั่นเอง อ่า มาดูอีกตัวอย่างที่สองก็แล้วกันนะคะ พอเรารู้แล้วเราก็จะเริ่มทำให้มันเร็วขึ้นนะ อ่า เราจะหาลบ z เพราะฉะนั้นลบ z ก็คือลบอะไรคะ ห้าลบ เจ็ด ไอ เสร็จแล้วเราก็ดึงวงเล็บออกโดยการเทคลบเข้าไป ก็จะได้ลบห้าบวก เจ็ด ไอ ได้ลบ z เท่ากับลบห้าบวก เจ็ด ไอ เป็นคำตอบของข้อนี้นะคะ นี่คือวิธีการเนาะ พอเราเข้าใจหลักการนะคะของ inverse การบวก เราก็ทำข้อต่อๆไปด้วยความรวดเร็วขึ้น ข้อสาม ลบ z ก็เท่ากับอะไรคะ ก็เท่ากับ สองลบ เก้า ไอ นะคะ เห็นไหม เครื่องหมายมันจะเป็นยังไง จะตรงข้ามกันในทุกๆ part นะคะ ไม่ว่าจะเป็น real part และ imaginary part นั่นเอง อ่า หวังว่าทุกคนจะหา inverse การบวกของ z ได้ไม่ยากนะคะ ต้องทำได้นะคะ โอเคเนาะ